สวัสดีคุณผู้ชมครับผมและวันนี้อยู่ในเกม SAKURA School Simulator part ที่ 23 เย็ดเย็ดกันแล้ว โอ้ย <laughs> จัดไป วันนี้เรามาอยู่โรงพยาเย เฮ้ยอะไรวะ มึงกูจ่ายเงินฟรีเหรอ โรงพยาเย เราจ่ายเงินมันฟรีนะครับสรุป เรียบร้อยฮะมึง เสียเงินฟรีกู ก่อนที่เราจะอันนั้นอันนี้เราก็ต้อง ใส่ชุดคนไข้โอเย ด้านหลังเหมือนไม่มีอะไรนะจัดไป สวัสดีคุณพยาบาลสุดสวย เอ้ย กูคุย โอ้โหยิ้มน่ารักด้วยเย็ดโดโอเย พยาบาลไม่มีคนเลย ไม่มีคนไข้เนี่ย เกมนี้ก็ไม่ค่อยมีคนอยู่ด้วยประเด็นนะ โอ้อยู่นี่ก็มีพยาบาล ห้องนอน ห้องนอนเล็กมากเลย เป็นกูกูนอนกิ้งนะเนี่ยโตกตุ้มเลย โอเยโอเย ไม่มีอะไรเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเมื่อกี้นี้เอาใหม่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอ้ยมันเดินได้น่ะมันเดินได้ ต้องฟังแม่งเดินไม่ได้แล้ว ห้องต่อไป ห้องผ่าตัดปะ นอนท่าเลย ไม่มีอะไรวะ ของค่อนข้างน้อย น้อยที่ใหญ่ละ ไม่ค่อนข้างน้อย ที่อะไรวะอ๋อมีอะไรตกใจ ตกใจที่อะไรวะกู <laughs> เลอะเทอะมากอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอีกเช่นเคย โอ้ไม่มีม่านปิดให้ด้วย สร้างแม่งมีแค่นี้อ่ะ โรงพยาบาล อีโอ้โหแม่ง <laughs> ไอสัตว์รู้ว่าผี มา ช้าจังวะ ไม่ทันใจเลยอ่ะ เย็ดเป็ดเย็ดไก่โอ้ย สวยเปลี่ยนชุดกลับไปชุดกลับโอ้ มาเราวาร์ปมานี่กันเลย เราวาร์ปมานี่กันเลย เย็ด โอ้กระตุกกระตุกอ๋อ โอ้เย่ ไม่ธรรมดา ใส่ไข่ไหมใส่อยู่ ซั่วไก่เลยล่ะ อลังการงานสร้าง เย็ดโด เย็ดโดโด คุยอะไรอ่านไม่ออกเว้ยไปดีกว่า อ๋อตัวนี้สุดละ เฮ้ยอะไรวะเห็ดเหรอ อ๋อไม่ใช่เห็ดไอ้เหี้ย ทำเห็ดให้กูต่อยเลย โอ้โห เหี้ยแม่งยาวเลยน่ะ เอ้า ไม่อีนี่เดินในน้ำเลยวะ เฮ้ย มึงเข้ามาเดินในน้ำมันเหรอมึงโผล่ไปไหนวะ ปกติไม่เคยเห็นแล้วเนี่ย โอ้โห ยาวมาก จัดเต็ม จัดหนัก จัดเต็มจริง <laughs> ที่เดินยังมีอันนี้อ่ะ สุดยอดว่ะ เอาเข้าไปมึง เอาเข้าไปมึง โอเค มีเฮียละ ไปดีฟา มาต่อไปกันเลยที่นี้ ว้าว โรงแรมอันสวยงาม เข้าไปกันเลย ไปต่อยเฮียอะไรล่ะ ข้างล่างไม่มีอะไรตามระเบียบ มีเที่ยเปลี่ยน มีเที่ย ไม่ใช่มีเที่ยนี่ เปลี่ยน มีที่เปลี่ยนฟุต <laughs> มีเที่ยอะไรของกูวะ มันจะมีเดียแล้วไอ้เหี้ย <coughs> อ้าวคนไปกูนอนไม่ได้ เอ้ย เอ้ย อ๋อ นอนละ หมุนอย่างเร็วเลยมึง อ๋อ กูไปหมุนใหม่ เอ้ย เอ้า ได้เหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งได้ว่ะ อ๋อ มีกาแฟให้จิบ เจ๋งเลย เย็ดโด เย็ดโดโด ไอติมนั่นเอง ไอติม <laughs> ไอติมอะไรวะ ชั้นต่อไป มีเหี้ยอะไรไหม โอ้เหี้ยแม่งเข้ามานี่แม่งกระตุกมากอะ อือหือ อาบน้ำอีกเช่นเคย ตรงนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมว่าแล้วเหมือนเดิม กาแฟเหมือนเดิมว่ะ โอเค แดกกาแฟเหมือนเดิม ชั้นต่อไปนะ ถ้าเหมือนเดิมอีกแสดงว่ามันก๊อปกันเยอะมากเลย มันก๊อปกันเยอะ ก๊อปกันเยอะคืออะไร เอ้ย โอ้ แหลกแหลก พ่อมึง เฮ้ย โอ้โห สีฟ้าอันสวยงาม แม้แต่อันนี้ก็ยังอันเดิมเลย หรือเปล่าวะ เอ้ย ตรงนี้หลากสีไปหน่อย เอ้า โดดมาโดดขึ้นไม่ได้ด้วยเหรอ เอ้า เดี๋ยวอะไรวะ โอเค โอ้โห สุดยอดเลยอะ <laughs> อะไรสุดยอดวะ เลอะเทอะมากแม่ง อย่าบอกนะว่า หมดแล้ว กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย